มาย่างป่า
Give me the umbrella.
มาย่างออกกำลังกายฝนตกค่ะพี่น้อง
You need umbrella?
I think look too much จักหน่วยอิหยังดอกพี่น้องแดงๆเต็มอยู่เป็นตากินขนาด ถามผัวว่ากินได้บ่นี่มันเป็นตากินเนาะเก็บกินชักตายกับหมองนี่นี่เบิ่งสิเอาให้เบิ่ง
I think can eat that.
เนี่ยลูกอะไรดูดิแดงเต็มต้นเลยฝนตกเลยเด้อเขาห่มผู้ใหญ่บ้านออกมาออกพามาสำรวจป่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน มักคักเสือลายผู้บ่าวไทยบ้าน But no people come outside. อุ้ยเบิ่งติล่ะหน่วยบักราสเบอร์รี่แหมเต็มเลยสุดทางพุ่นน่ะเบิ่งสิเอาให้เบิ่งฝั่งตรงข้ามนู่นนะคะน่าสุดยาวสุดทางเลยพี่น้อง มันกำลังเป็นหน่วย We are not good luck.
Why?
Because raining, we go outside บ่เฟื่อถ้าข่อยออกมาข้างนอกฝนตกพี่บ้า งานบ้านข่อยก็ยังบ่แล้วอยู่พามาย่างพามาย่างออกกำลังกายเพิ่นว่า
Not no.
ออกกำลังกายอิหยังแดดเอ้ยฝนตก Yeah, a lot.
Yeah. If we not stop every fifty meter, we will be in the forest.
มาโทษข่อยอีก ไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังว่าเราจะไปเจออะไร เราไปตรงไหนบ้าง บ๊ายบายค่ะ
Yes.
กะนั่นล่ะค่ะ
No.
เบิ่งผมตั้งสระผม มาพ้อสวนสตรอเบอรี่เด้อพี่น้อง เขาให้เก็บได้เนาะก็เขาเก็บได้แต่ว่าเผอิญว่ามันฝนตกไง แฟนก็เลยบ่บ่พาเขาเนาะเฮามามือใหม่พี่น้อง
Yeah.
เชอร์รี่ มีเชอร์รี่บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่เอ่อราสเบอร์รี่ I think different different fruit บักราสเบอร์รี่เนาะพี่น้องราสเบอร์รี่หน่วยสีแดงๆข้างหน้า โอ้ยเสียดาย พากันไปกดเงินแล้วแล้วบัดนี้มันตู้นั้นมันชาร์จเยอะไง ก็ ก็เลยว่าสิไปปั๊มแล้วก็เลยย่างมาเลาะเบิ่งเนาะว่าสิไปปั๊มมันมีอันตู้บ่จั่งซี้นะย่างมาพ้อสวนสตรอเบอรี่ <laughs> ถูกใจข้อยคัก <laughs> ถูกใจน้องคักเด้ออ้ายเด้อข้อยสิมาเก็บ มันบ่ไกลบ้านเนาะพี่น้องย่างอ้อม
Yeah, they have the garden also.
เดี๋ยวลูก มาพ้อสวน <laughs> ต้นสตรอเบอรี่เขา เอ้ยต้นเชอร์รี่เขาไหม อันนี้มันเป็น garden ที่เขา
They have the garden here what you can rent.
ที่เขาให้เช่าเนาะ มันเป็นอ่า garden นะคะพี่น้อง มันเป็นสวนที่เขาให้เช่าเนาะข่อยว่าข่อยสิเช่าอยู่ เดี๋ยวให้อยู่อินอีกจักหน่อยก่อนเบิ่งลู่ทางก่อน เพราะว่าเราอยู่ไปก่อนเนาะเผื่อบางทีเราได้ย้ายได้หยังอีกอะนะ มันก็สิยากอีก เพราะแต่ว่า โอ้ยเมื่อยย่างขึ้นได้บัดนี้ อพาร์ตเมนต์นี่สัญญาสองปีเนาะเราก็อยู่เบิ่งไปก่อน Cannot go inside. เบิ่งผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นอยากเช่าสวนนะคะ อยากเช่าแบบ อยากเช่าที่ทำสวนไง อ่า สวนนี่มันใหญ่เด้พี่น้องสิเอาให้เบิ่ง เบิ่ง อันนี้ขาวๆเนาะเราเข้าไปบ่ได้เนาะ Can I see something?
No.
แอบเด้อพี่น้องเบิ่งหน่วยบักอันแกนเบอร์รี่เห็นบ่
Okay.
สีแดงๆนั่นเราแอบเขาด้วยนี่ เขาไม่เห็นนี่เขาจับด้วย <laughs> มันเป็น private ส่วนตัว นั่นแหละค่ะ มาพ้อของของมัก เชอรี่หน่วยบักฮอพี่ หน่วยใหญ่ฮอเหรียญบาทพุ่นบ่แม่นเหรียญบาทติล่ะเหรียญสิบ <laughs> เหรียญบาทมันเหรียญหน่อยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งต้นบักเชอรี่ Please they pick up already. เขาเก็บแล้วอันนี้ข่อยเป็นคนเห็นบ่ได้เนาะ ตามทางนี่ข่อยเห็นข่อยโดดใส่เลยเด้ผัว <laughs> ผัวก็ว่า โอ้ยเมียข่อย Look this. I think this is the Jenny Jenny.
If you know, we come the cemetery where is the currywurst, and then we go the street, yeah, and come here.
อ่าฮะ
If you come this way, you will come to Lidl.
อ๋อ But different leader.
Yeah, but
Not the same.
this street you see, there's a street here.
Yeah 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 I see, I see.
You can go inside. Let me check. Can you take this?
เบิ่ง Kish เอ่อ kill <laughs> what kill shell <laughs> อ่านบ่ถูก
No. <clears throat> Okay, it's like this. We are here, you have
โอเคค่ะ ไปกันก่อนนะ เดี๋ยวสำรวจเส้นทาง เดี๋ยวจะไปเอ่อไปหาของกินก่อนเด้อค่ะ ไปหากินข้าวก่อนมื้อนี้มันปิดจากร้านอิหยังเขาเปิดแน่เนาะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ